ครับวันนี้จะมาทดสอบนะครับแอมเสียงดีนะครับตัวใหญ่กำลังขับเยอะนะครับมาจากญี่ปุ่นอีกตัวหนึ่งนะครับ KENWOOD นะครับ Integrate เอ วี Surround Amplifier KAV สี่พัน นะครับ Made in Japan นะครับตัวนี้นะครับ ใช้งานได้เป็นปกติทุกอย่างนะครับสภาพเดิมๆทั้งหมดนะครับ volume ตัวปรับภาคขยายต่างๆภายในเดิมทั้งหมดนะครับตัวนี้นะครับไม่มีข้อแค่โคกคากนะครับ ตัวนี้นะครับกำลังขับนะครับเยอะนะครับข้างละหนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์นะครับกำลังขับสูงสุดของเขานะครับสองข้างก็สองร้อยสี่สิบวัตต์นะครับผลิตปีหนึ่งเก้าแปดเก้านะครับอายุสามสิบเอ็ดปีแล้วนะครับตัวใหญ่นะครับน้ำหนักสามเออน้ำหนัก สิบสามจุดห้า กิโลนะครับตัวนี้นะครับ ครับเป็นแอม เอาเป็นแอมฟังเพลงแล้วก็สาสามารถเอาไว้ดูหนังในสมัยที่เครื่องวิดีโอไฮไฟกับเครื่องเล่นเลเซอร์ดิสออกมาใหม่ๆนะครับเป็นระบบ surround ยุคแรกๆนะครับแต่ถ้าเราไม่ได้ใช้ระบบ surround ก็คือเป็นแอมฟังเพลงทั่วๆไปนี่แหละครับเขาแยกภาคขยายกันออกไปเรียบร้อยเลยนะครับถ้ากดบายพาสตัวนี้นะครับก็คือเป็นแอมฟังเพลงทั่วไปนะครับปรับทุ้มแหลมต่างๆนะครับปกติทุกอย่างนะครับตัวนี้มีช่องต่อด้านหน้าด้วยนะครับเป็นแจ็คทองอย่างดีนะครับสามารถกดเลือกได้นะครับเอาอุปกรณ์มาต่อเพิ่มเติมได้นะครับช่องต่อเยอะแยะมากมายเลยนะครับต่อสัญญาณ เข้าได้เยอะนะครับเทป tuner phono ก็คือเครื่องเล่นแผ่นเสียงต่อได้ ซี ดี นะครับวิดีโอหนึ่ง สอง สามนะครับ วี ดี พี เครื่องเล่นเลเซอร์ดิสต่างๆนะครับแล้วก็ยังมีระบบ Source Direct นะครับสามารถกดเข้าไปแล้วฟังเสียงแบบธรรมชาติได้ด้วยนะครับโดยที่ไม่ผ่านการปรับแต่งปรุงแต่งต่างๆนะครับไม่มีนะครับตัวนี้นะครับ สามารถเลือกได้เลยฟังเสียงแบบธรรมชาติได้ด้วยนะครับกำลังขับเยอะนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังตัวต่อก็เยอะแยะมากมายนะครับสามารถ ใช้ไปต่อ Equalizer ได้นะครับดึงชักออกนะครับตัวนี้นะครับเป็นสาย U ชักออกมาก็เป็น Main Pre Out Main In ได้นะครับไปต่อเข้ากับ Equalizer นะครับ ปรับแต่งเสียงเพิ่มเติมได้อีกนะครับเสียงยังไปได้อีกไกลเลยนะครับตัวนี้นะครับเสียงดีมากๆนะครับแล้วก็มีช่อง Subwoofer Output ให้ด้วยนะครับไปต่อตู้ sub ได้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับชุดนี้ก็คือชุด main นะครับชุดแรกนะครับชุดนี้ก็คือชุด surround นะครับเราไม่ได้ใช้งานก็ไม่ต้องต่อก็ได้นะครับตัวนี้นะครับสบายๆนะครับก็ยังมี surround out ให้ด้วยนะครับ ชุด surround นี้จะข้างละสามสิบวัตต์นะครับตัวนี้นะครับครับ Made in Japan นะครับสภาพสวยมีช่องต่อ phono ให้นะครับเรียบร้อยเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเครื่องภายในนะครับ เปิดฝาก่อนนะครับแป๊บนึงนะครับ เครื่องภายในนะครับสวยมากนะครับอะไหล่เดิมๆทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้นะครับใช้ อะไหล่อย่างดีนะครับคอนเดนเซอร์ต่างๆนี่ของเอลน่าอย่างดีเลยนะครับดูนะครับ สวยครับเครื่องสวยนะครับแน่นนะครับสมัยก่อนนี่เครื่องเขาทำออกมาดีนะครับภาคขยายทรานซิสเตอร์เดิมๆนะครับไม่เคยได้เปลี่ยน นะครับเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้นะครับ กำลังขับเขาเยอะมากนะครับ หม้อแปลงลูกใหญ่นะครับตัวนี้ใช้ไฟร้อยโวลต์นะครับเดี๋ยวนี้ ให้ใช้หม้อแปลงนอกเอานะครับเพราะว่าเครื่องจะต้องเดิมๆไว้เราจะไม่ถอดคือหม้อแปลงไปพันใดๆทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวนี้หม้อแปลงหาซื้อง่ายราคาไม่แพงนะครับใช้หม้อแปลงข้างนอกเสียบไว้ลูกเดียวก็จบแล้วนะครับตัวนี้นะครับ เสียงดีครับราคาไม่แพงนะครับตัวใหญ่นะครับเดี๋ยวผมปิดฝาเครื่องก่อนนะครับ เบสดีนะครับ กลางแหลมชัดเจนนะครับ สดใสนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ฟังเลยนะครับ ถ้าเรามี Equalizer ต่อเพิ่มเติมได้เสียงไปไกลเลยครับตัวนี้นะครับ เอาไปร้องเพลงคาราโอเกะก็ได้นะครับกำลังขับเขาเยอะนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เบสแหลมนะครับ ปรับได้หมดนะครับ อันนี้คือ source direct นะครับ ไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่านโทนนะครับ อันนี้คือผ่านโทนนะครับ balance ซ้ายขวาครับ
เสียงขลุ่ยครวญหวนมากับลม พี่สะเอินเอินระทม ค่ำคืนฟื้นคมใจเหงา
ตัวนี้ก็จะเป็นสนามเสียงนะครับ ระบบ surround นะครับ ปรับแต่งได้นะครับ
ครางครวญ คะนึง เจ้า เสียงริน
นี่ครับ
รีดคลา
บายพาสก็คือไม่ผ่านนะครับ
ยิ่งเศร้า
ก็ฟังแบบว่าเป็นแอมทั่วไปครับ
ไม่ไหว น้องจากนาหายหน้าจากจรสู่กรุงเทพมหานคร ตัดร้อนมิตอบจดหมาย ได้ ข่าวดีเจ้าคว้าเทพีชาวไร่ ลืมรักเก่าเราไว้ สิ้นเยื่อใย ลืมลง โอ้เจ้ากลอยสาวน้อยบ้านนา จากดอกหญ้า ไปเป็นดารา สูงส่ง พี่ลอยปลื้มถึงน้องจะลืมพี่ ลง อย่าเริ่มลง น้องเอ๋ยเจ้าจงระวัง วิวไผ่ครางเคล้าลมอ่อนโอนต้นตาลเดียวจูบพื้นยืนต้น ดังคนสูญสิ้นความหวัง ขลุ่ยบรรเลงเจ้ารับฟังเพลงพี่บางกลอยเอ๋ยอย่า รารางหนุ่มเดิมบางสุพรรณลง คอ วิวไผ่ครางเคล้าลมอ่อนโอนต้นตาลเดียวอยู่พื้นยืนต้น ดังคนสูญสิ้นความหวัง ขลุยบรรเลงเจ้ารับฟังเพลงพี่บางลอยเอ๋ยยา ราร้างหนุ่มเดิมบางสุพรรณลง คอ
เป็นไงครับเสียงแน่นอนนะครับ แล้วก็เงียบจิ๊บนะครับไม่มีจีฮัมกวนแม้แต่นิดเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับโดยรวมทุกสิ่งทุกอย่างภายในนะครับเดิมๆทั้งหมดนะครับหน้าปัดอาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับก็ตามสภาพเดิมๆเขานะครับตัวนี้นะครับไม่ได้ทำสีเลยใดทั้งสิ้นนะครับสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับแอมป์ตัวใหญ่เสียงดีนะครับขอบคุณมากครับ